นี่คือสคริปต์ u t u b e ความยาวประมาณ1,000คำสำหรับรถถังพาโพค้าวิฟส์ริปเปอร์2,026ของประเทศไทยโดยเริ่มต้นด้วยยินดีต้อนรับและไม่มีหัวข้อตามสไตล์ช่องออโต้บิวขีดขีดขีด,ขดยินดีต้อนรับสู่ออโต้บิวกับเรื่องราวสุดมันของเครื่องจักรสงครามที่กำลังเขย่าโลกใบนี้ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถถังสุดโหดรุ่นใหม่ล่าสุดของไทยในปี2026ที่ถูกขนานนามว่า Apocalypse r e p e r หรือยมทูตวันสิ้นโลกรถถังที่ไม่ได้มาแค่เพื่อป้องกันดินแดนเท่านั้นแต่พร้อมลุยแบบไม่มีใครกล้าขวางหน้าด้วยดีไซน์สุดล้ำอาวุธหนักระดับมรุตยูและเทคโนโลยีสุดไฮเทคที่ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรถถังที่ถูกจับตามองมากที่สุดในภูมิภาคอาเซียน อาโภคเวฟสรีเปอร์ถูกพัฒนาขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างกรมการอุตสาหกรรมทหารไทยกับบริษัทเทคโนโลยีขั้นสูงจากต่างประเทศจุดประสงค์หลักของรถถังรุ่นนี้คือการเพิ่มขีดความสามารถด้านป้องกันประเทศให้เหนือชั้นและสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามรูปแบบใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งในรูปแบบสงครามสมาร์ทสงครามไซเบอร์และการโจมตีแบบไร้คนขับ จุดเด่นแรกของ a p o c e l y p s e Reaper คือดีไซน์ภายนอกที่ดูดุดันราวกับปีศาจเหล็กตัวถังภายนอกออกแบบด้วยแนวคิด Steel Armor หรือกรอะล่องหนที่สามารถหลบเลี่ยงการตรวจจับจากเรดาร์สัตรูทำให้มันสามารถเข้าใกล้เป้าหมายได้โดยไม่ถูกสังเกตเห็น โครงสร้างใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงระดับสูงช่วยลดน้ำหนักรวมของรถถังลงอย่างมากขณะเดียวกันก็ยังสามารถต้านทานกระสุนเจาะเกรอกและระเบิดแรงสูงได้อย่างสบายใต้าฝาครอบที่ดูเหมือนยนอานอวกาศคันนี้คือขุมพลังเทอร์โบดีเซลเจเนเรชั่นใหม่ กำลัง1,800แรงม้าที่ทำให้อโพคแคลิสคริปเปอร์พุ่งทะยานไปทางหน้าด้วยความเร็วสูงสุดถึง85กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและสามารถวิ่งได้ต่อเนื่องกว่า600กิโลเมตรโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงความสามารถในการวิ่งบนภูมิประเทศทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นภูเขาลุยน้ำโคลนหรือทะเลทรายทำให้มันกลายเป็นยานเกราะแนวรุกที่มีความยืดหยุ่นสูงอย่างแท้จริง ในเรื่องของอาวุธอาพคาวิสเรปเปอร์ pper, จัดเต็มไม่มีกั๊กปืนหลักคือปืนใหญ่ลำกล้องเรียกขนาด140มิลิเมตรแบบโหลดอัตโนมัติที่สามารถยิงกระสุนหลากหลายประเภททั้งจอบกระยิงระเบิดแรงสูงและกระสุนสมาร์ทที่ล็อกเป้าได้อัตโนมัตริระบบควบคุมการยิงถูกขับเคลื่อนด้วย AI ประสิทธิภาพสูงที่สามารถตรวจจับเป้าหมายหลายตำแหน่งพร้อมกันวิเคราะห์ระดับภัยคุกคามและเลือกยิงเป้าหมายอัตโนมัติโดยไม่ต้องพึ่งพามนุษย์ นอกจากนั้นอาโพคาวิตสริเปอร์ยังมีป้องปืนกลควบคุมระยะไกลขนาด30มิมลิเมตรสำหรับกำจัดเป้าหมายเบาเช่นโดรนหรือทหารราบรวมถึงระบบปล่อยมิสไซน์นำวิถีต่อต้านรถถังระยะกลางที่สามารถจัดการสัตรูจากระยะไกลได้แม่นยำระดับเซนติเมตรยิ่งกว่านั้นมันยังสามารถยิงขีปนาวุธพิสัยไกลที่ติดหัวรบพิเศษเช่น EMP เพื่อหยุดระบบอิเล็กทรอนิกส์ของข้าศึกหรือระเบิดเพลิงเพื่อล้างบางแนวหน้า จุดเด่นอีกอย่างที่ทำให้อโพรคทวิสซี er, เพอร์เหนือกว่ารถถังทั่วไปคือระบบป้องกันทันเทพทั้ง Active Protection System ที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธ ah หรือโรวดต่อต้านรถถังก่อนที่จะเข้าถึงตัวรถและระบบ Smoke Dispenser อัจฉริย Ar ะที่สามารถพ่นควันหลอกลอก่อเรดาร์และเซนเซอร์อินฟราเรดได้ในทันทีเมื่อถูก็อกเป้าภายในห้องโดยสารก็เต็มไปด้วยความล้ำยุคไม่ว่าจะเป็นจอแสดงผลแบบ3 6 0